สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาปลูกหน่อกันนะคะ หน่อที่เราปลูกนะคะ จะเป็นหน่อตอนนะคะ ซึ่งมีรากเยอะแบบนี้แหละนะคะ รากมาแบบนี้นะคะ ปลูกหน่อนั้นนะคะ เราจะปลูกวัดความสูงนะคะ จากกาบกาบที่หนึ่งตรงนี้นะคะ ขึ้นมาประมาณครึ่งหัวค่ะ ขึ้นมากาบที่สองนะคะ จะขึ้นมาประมาณครึ่งกาบนะคะ คือกาบประมาณถ้าเรานับสี่ส่วนจากคอนะคะสมมติต้นนี้ก็แล้วกันนะคะ นับสี่ส่วนจากคอลงมานะคะ จากคอลงมาถึงโคนล่างนะคะ เราจะแบ่งสี่ส่วน เราจะปลูกก็คือขึ้นมาประมาณสามส่วนก็คือประมาณ นับจากกาบค่ะหนึ่งสองนะคะสองกาบนะคะ แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะนะคะ เราจะแบ่งสี่ส่วนนะคะ ส่วนรองก้นหลุมนะคะ อันนี้สำคัญนะคะ ห้ามใช้ปุ๋ยเคมีรองก้นหลุมนะคะ ของเราเราไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะคะ เราใช้สารปรับปรุงดินนะคะ สารปรับปรุงดินตัวนี้เราทำมาสำหรับรองก้นหลุมปลูกอินทผลัมโดยเฉพาะค่ะ มาดูค่ะนะคะ ตัวนี้จะมีไตรโคเดอร์มานะคะ มีแร่ต่างๆนะคะ ที่ไม่ใช่ แล้วก็มีพวกปุ๋ยหมักต่างๆนะ ปุ๋ยหมักใช้ได้นะคะ แต่ว่าอย่าใช้ปุ๋ยสดนะคะ ขี้ไก่ขี้วัวขี้หมูอะไรรองไม่ได้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าหมักได้ทั้งนั้น แต่ถ้าไม่หมักห้ามใช้นะคะ เดี๋ยวจะรากเน่าอันที่สองที่เราต้องเตรียมก็คือยานะคะ ยาที่เราจะเตรียมนะคะ ก็คือมาดูนะคะยา ยากันราค่ะ หัวใจหลักเลยค่ะนะคะ กันราประเภทกันรากเน่าก็จะใช้ตัวนี้ค่ะเซอริกนะคะ ต่อมาค่ะ แมลงนะคะจำเป็นต้องใช้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันหอมหน่อที่เราตัดมันจะหอม มันด้วงมันก็จะเข้าทางโคนที่ทำให้โคนเน่ากันนั่นแหละนะคะ ก็คือเราจะใช้ตัวนี้รองก้นหลุมนะคะเซเว่นแปดห้านะคะ อีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือยาเร่งรากนะคะสามตัวนี้จะขาดไม่ได้เลยเร่งรากอะไรก็ได้ที่มี บี หนึ่ง นะคะเร่งรากอะไรก็ได้นะคะสามตัวนี้ค่ะ เราจะเอาราดก้นหลุมนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะใช้พวกนาโนต่างๆ มาช่วยบำรุงนะคะ อันนี้คือวิธีการปลูกนะคะ ส่วน